หนึ่งสิ่งที่คุณมองข้าม ที่ทำให้ทุเรียนใบเหลืองคืออะไร มาดูกันครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของอากาศ อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับสำหรับทุเรียนนะฮะก็อยู่ในช่วง 25 ถึง 35 องศาเซลเซียส ถ้าเกินกว่านั้นอย่างเช่นช่วงกลางวัน นะฮะ อุณหภูมิที่มากกว่า 40 องศาเซลเซียสเป็นต้นไป ทุเรียนจะมีโอกาสใบเหลืองละ เพราะทุเรียนเล็ก หรือทุเรียนที่เพิ่งปลูกช่วงหน้าแล้ง ทรงพุ่มของเขาเนี่ยกับพื้นดินเนี่ยอยู่ใกล้กัน นั้นอุณหภูมิมันจะร้อนมาก ถ้าไม่เชื่อนะคุณลองไปยืน เป็นเพื่อนของทุเรียนสัก1 ชั่วโมงไหมครับ วิธีการแก้ไขก็คือ ทำร่มเงาให้กับต้นทุเรียนเล็ก เพื่อที่จะรับแสงเฉพาะช่วงเช้าถึงกลางวัน แต่ช่วงบ่ายเนี่ยจะต้องบังร่มเงาให้กับเขา เพื่อให้ทุเรียนมีการปรับตัว จนกระทั่งถึงฤดูฝน ไม่งั้น ทุเรียนใบเหลืองทั้งต้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งอากาศช่วงอุณหภูมิน้อยกว่า 15 องศา หรือฤดูหนาวนั่นเองนะครับ ในช่วงระยะเวลา 1-2 สัปดาห์ ทุเรียนของคุณอาจจะมีอาการขึ้นมาคือใบเหลืองได้ หรืออาจจะเทใบทั้งต้นเลย ถ้าทุเรียนของคุณอยู่ในช่วงของการติดลูก ทุเรียนจะไม่ได้ลูกนั่นเอง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ กดหัวใจ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ